สวัสดีครับ ตอนนี้หลายคนนะครับน่าจะได้เห็นโพสต์ของคุณหมอมนูญลีเชวงวงศ์ที่มีการแชร์ออกไปเป็นวงกว้างนะครับที่ท่านได้ออกมาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับได้รับการฉีดวัคซีนโควิด mRNA แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกิดแอนติบอดีผิดปกติขึ้นมาในร่างกายเรียกว่า Anti-MDA ไฟว์ นะครับทำให้เกิดโรคผิวหนังและก็ปอดอักเสบรุนแรงจำเป็นจะต้องได้รับยากดภูมิต้านทาน แล้วผู้หญิงคนนี้นะครับไปฉีดวัคซีนซ้ำอีกรอบหนึ่งอาการก็เป็นรุนแรงกว่าเดิมจำเป็นจะต้องได้รับยาต่อเนื่องนะครับตอนนี้เขาดีขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าคุณหมอมนูญเนี่ยก็ได้ออกมาเตือนว่าถ้าคนไหนก็ตามได้รับการฉีดวัคซีนโควิด mRNA แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นโรค Anti-MDA ไฟว์ จะต้องงดการฉีดวัคซีน mRNA โควิดในอนาคตมิฉะนั้นอาจจะมีโอกาสเกิดโรครุนแรงได้ เรื่องนี้นะครับก็ทำให้หลายคนมีความกังวลว่าเอ๊ะแล้วที่ฉันฉีดวัคซีนโควิด mRNA ไปแล้วเนี่ยจะเป็นโรค Anti-MDA ไฟว์ หรือเปล่าจะต้องระวังตัวยังไงบ้างแล้วมันจริงไหมที่มันเป็นกรณีแบบนี้ขึ้นมาวันนี้ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอเน้นย้ำเลยนะครับเหมือนที่คุณหมอมนูญท่านได้เน้นย้ำไว้ในโพสต์ของท่านตรงด้านท้ายว่าโรคนี้เนี่ยมันเกิดน้อยมากอยู่ในหลักสิบเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าวัคซีนเนี่ยฉีดไปเป็นหลักพันล้านโดส ยังถือว่าวัคซีนเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากอยู่นะครับการเกิดโรคนี้ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะไม่ฉีดวัคซีนต่อไป ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะไม่มีการพัฒนาวัคซีน mRNA นะครับตรงนี้จะต้องแชร์ให้ครบแล้วก็เน้นในส่วนนี้ด้วยเพราะว่าผมเห็นคนบางคนเนี่ย เน้นไปในแง่ของการฉีดวัคซีนทำให้เกิดโรคนี้แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเกิดเยอะแค่ไหน นะครับถ้าผมจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนมันก็เกิดคล้ายๆกับการแพ้กุ้งนั่นแหละครับที่คุณไม่มีทางรู้ว่าคุณจะแพ้กุ้งหรือเปล่าคุณกินครั้งแรกคุณอาจจะไม่เป็นอะไรกินครั้งที่สองอาจจะแพ้รุนแรงถ้าไปกินอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ก็อาจจะแย่ไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งถ้ากรณีนี้มาบอกว่าเฮ้ยมันมีคนแพ้กุ้งรุนแรงเนี่ยอย่างนี้ เราแปลว่ากุ้งเนี่ยเป็นปัญหาเราไม่ต้องกินกุ้งกันทั้งโลกเลยดีไหม คำตอบก็คือชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ใช่ครับ กุ้งก็ยังอร่อยอยู่คนก็ยังกินกันอยู่ยังมีประโยชน์อยู่นะครับยังสามารถที่จะใช้ต่อได้ถึงแม้ว่าจะมีคนแพ้ก็ตาม ส่วนคนที่แพ้กุ้งเนี่ย ก็มีโอกาสน้อยมากนะที่มันจะเกิดขึ้นมาได้ และที่สำคัญก็คือถ้าคุณแพ้คุณต้องอย่ากินอีก คุณเกิดการแพ้กุ้งแล้วคุณอย่าไปกินกุ้งอีกไม่ฉะนั้นจะแพ้รุนแรงได้ก็เหมือนกรณี Anti-MDA ไฟว์ นั่นแหละครับถ้าเกิดคุณเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณก็ต้องอย่าไปฉีดอีกไม่ฉะนั้นอาจจะเกิดอาการรุนแรงได้แต่ถามว่าจะเลิกฉีดวัคซีน mRNA ไปทั้งโลกเลยไหมคำตอบก็คือไม่ใช่ครับเพราะว่า โอกาสเกิดโรคนี้มันน้อยมากหลักสิบเมื่อเทียบกับหลักพันล้านของการฉีดวัคซีน นะครับโอกาสเกิดน้อยมาก และวัคซีนเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ในแง่ของการป้องกันการเกิดอาการรุนแรงจากตัวโรคโควิดนะครับอาการลองโควิดแล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตจากตัวโรคโควิดเองดังนั้นวัคซีนก็ยังถือว่ามีประโยชน์และสมควรที่จะใช้อยู่นะอันนี้ผมจะพูดให้ชัดเจนไปก่อนเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครได้ติดตามโพสต์ของคุณหมอมนูญเนี่ยท่านก็ได้โพสต์เคสที่สองนะครับแต่เคสที่สองเนี่ย เกิดจากเชื้อโควิดเองครับไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีนเกิดจากการติดเชื้อโควิดครับ นะฮะ ดังนั้นแปลว่าการเกิดโรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ไม่จำเป็นจะต้องเกิดจากการฉีดวัคซีนเท่านั้นแต่มันเกิดจาก โรคโควิดก็ได้ครับ และผมต้องขอเน้นย้ำว่าก่อนจะมีโควิดขึ้นมาบนโลกนี้ โรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ มันมีอยู่แล้วครับ ดังนั้นถ้าจะโทษว่ามันเกิดจากวัคซีนอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ครับเกิดจากการติดเชื้อโควิดอย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันเพราะว่ามันเกิดขึ้นของมันเองตั้งแต่แรกก่อนจะมีโควิดขึ้นมาบนโลกนี้แล้วครับ อันตรงนี้ต้องบอกให้แน่ใจให้สบายใจไว้ก่อนนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ ในกรณีทุกกรณีที่คุณเกิดโรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ขึ้นมาเนี่ย ผมไปค้นเคสทั้งหมดเลยครับที่คุณหมอมนูญท่านได้อ้างอิงไว้ว่าเกิดขึ้นไม่ถึงห้าสิบเคสในทั่วโลกหลังจากการฉีดวัคซีนโควิด mRNA ผมก็ไปค้นมาหมดนะครับ ปรากฏว่า ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นภายในสามเดือนหลังจากการฉีดวัคซีนโควิดครับ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าทุกคนฉีดวัคซีนโควิด mRNA มาเกินสามเดือนแล้ว แล้วมันยังไม่เกิดโรคนี้บอกเลยครับมันไม่เกิดแล้วครับ ถ้ามันจะเกิดมันก็เกิดเพราะอย่างอื่นแล้วครับไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนนะครับเพราะนี่คือเคสทั้งหมดที่ผมไปหาอ่านมา ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์บางส่วนไว้ให้ทุกท่านสามารถไปอ่านรายละเอียดของเคสเหล่านั้นได้ด้วยตัวเองจะได้ไม่หาว่าเอผมไปเปลี่ยนแปลงแต่งข้อมูลอะไรหรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มกันด้วยเคสที่คุณหมอมนูญโพสต์ไว้ดีกว่านะครับท่านบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบสองปีนะครับไม่เคยมีโรคประจำตัวอะไรมาก่อนนะแล้วตอนแรกเนี่ยไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด แอสตราเซเนกาซึ่งเป็นวัคซีนเชื้อเป็นเป็น ดี เอ็น เอ วัคซีนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ตามด้วยการฉีดวัคซีนโควิดไฟเซอร์ ผ่านไปสามเดือนหลังจากการฉีดวัคซีนโควิดไฟเซอร์เนี่ย ก็เริ่มเกิดอาการทางผิวหนังนะครับมีผื่นแดงที่ด้านหน้าตรงนี้เป็นรูปตัว V หรือที่เรียกว่า V sign นะครับผื่นตรงหลังด้านบนเรียกว่า shawl sign นะครับแล้วก็มีผื่นที่ตรง ข้อด้านหลังของมือนะครับหลายๆที่เราเรียกว่า Gottron's papule นะครับ และในบางคนเอ่อและแล้วก็ตรงบริเวณเล็บเนี่ยมันมีเส้นเลือดที่ผิดปกติด้วยนะฮะ ร่วมกับอาการปอดอักเสบนะฮะ ตรวจทุกอย่าง ก็ไปเจอว่ามันมีแอนติบอดีผิดปกติตัวหนึ่งเรียกว่า anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวตอนหลังนะครับผมจะได้ลงรายละเอียดว่าแอนติบอดีตัวนี้มันมีปัญหาอย่างไรนะครับ แต่คร่าวๆก็คือโรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยมันเป็นโรคที่มีอาการรุนแรงได้ แล้วก็อาการทางโรคปอดเนี่ยจะรุนแรงมากๆจนถึงขั้นเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็วนะครับ เป็นโรคที่เรากลัวกันมากนะครับ โรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มโรคกลุ่มหนึ่ง เรียกว่า dermatomyositis นะครับ dermato คือผิวหนัง myo คือกล้ามเนื้อ itis คือการอักเสบ มันอยู่ในโรคที่เป็นโรคที่มีผิวหนังและกล้ามเนื้ออักเสบได้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีอาการครบทุกอย่างนะครับ อย่างของผู้หญิงคนนี้มีอาการผิวหนังอักเสบนะครับ แต่ไม่มีอาการกล้ามเนื้ออักเสบนะ anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยเป็นโรคในกลุ่มนี้ซึ่งมันมีหลายโรคมากนะครับ มีเป็นสิบโรคเลยนะที่ทำให้เกิดอาการปอดอักเสบรุนแรงได้ ร่วมกับอาการผิวหนังอักเสบ แต่มักจะมักจะไม่มีอาการกล้ามเนื้ออักเสบนะครับ อย่างที่คุณหมอมนูญท่านได้เขียนไว้ว่าผู้หญิงคนนี้วินิจฉัยโดยการตรวจร่างกายการตรวจเลือดทุกอย่างเนี่ยเป็นโรคอันหนึ่งชื่อว่าชื่อว่า ซี เอ ดี เอ็ม นะครับ Clinically Amyotrophic Dermatomyositis Clinically ก็คือการตรวจร่างกายการตรวจเลือดนะครับ Amyotrophic อะคือไม่ Myotrophic ก็คือเป็นกล้ามเนื้อคือไม่มีปัญหาของกล้ามเนื้อนะครับ Dermatomyositis ก็คือโรคของมันนะครับ แล้วพบว่าสาเหตุของการเกิดโรคนี้คือ แอนติบอดีต่อ เอ็ม ดี เอ ไฟว์ นะครับ ของผู้หญิงคนนี้เขาชัดเจน รอบแรกที่เขาเป็นเนี่ยเกิด สาม เดือนหลังจากการฉีดวัคซีน เขาได้รับสเตียรอยด์แล้วก็ยาไมโคเฟโนเลตนะครับ ซึ่งเป็นยากดภูมิต้านทาน อาการของเขาก็ดีขึ้น แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาไปฉีดวัคซีนซ้ำอีกรอบหนึ่ง ห้า วันหลังจากเข็มที่สองนะครับ อาการก็รุนแรงขึ้นมาอีก จำเป็นจะต้องใช้ยากดภูมิต้านทานเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็คือไฮดรอกซีคลอโรควิน แล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยทุกอย่างก็ดีขึ้นนะครับ คุณหมอมนูญก็เลยออกมาบอกว่าเคสนี้เนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ครั้งแรกที่เกิดอาจจะยังไม่ชัด หลังจากการฉีดวัคซีน แต่ว่าหลังจากการฉีดวัคซีนครั้งที่สองเนี่ยมันชัดเจนเพราะว่ามันเกิดทันทีและเร็วอาการเยอะด้วยนะครับ อันเนี้ยเป็นอันที่บอกได้เลยว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนโควิด แต่ถ้านอกเหนือไปจากเคสนี้นะครับ เช่นถ้าเกิดฉีดมาแล้วโอ้ เจ็ดแปด เดือนเพิ่งมาเป็นโรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เกี่ยวกับวัคซีนโควิดหรือเปล่า ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวกันเลยนะ เพราะว่า case report ทั้งโลกเนี่ยมันอยู่ภายใน สาม เดือนนะ ดังนั้นเราก็จะสบายใจตรงนี้ได้อย่างหนึ่งนะ อันเนี้ยค่อนข้างชัดเจนแล้วมันก็เกี่ยวนะครับ ทีนี้ไอ้คนที่สอง คนที่สองนี่แหละ ที่อายุ หกสิบสอง ปีนะครับ คนนี้เขามีโรคความดันสูงนะครับ เคยฉีด แอสตราเซเนกา มา สอง เข็มนะ แล้วก็ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เหมือนกัน แต่ว่าการที่เขาฉีดไฟเซอร์เนี่ย คือมันผ่านไปเป็นปี หนึ่ง ปีเต็มอะนะครับ หนึ่ง ปีเต็มเขาถึงมีอาการ แล้วพอดูกลับไปพบว่า เขาเนี่ยเคยติดโควิดมาก่อน นะประมาณเดือน ตุลาคมนะครับเขาฉีดไฟเซอร์ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะครับแล้วก็ไปติดโควิดเดือนตุลาคมสองห้าหกห้า อาการของเขาเนี่ยไม่รุนแรงอะไรมากมายหายดีแต่หลังจากนั้น หลังจากโควิดหายแล้วเนี่ยเริ่มมีอาการพวกนี้ไข้ต่ำๆไอแห้งน้ำหนักลดเจอว่ามีปอดอักเสบนะครับแล้วก็เริ่มมีผิวหนังอักเสบไปตรวจเจอโรคเดียวกันเลย anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ นะครับและอย่างที่ผมบอกครับอันเนี้ย มันห่างจาก ตัวโรคนะครับมันห่างจากการฉีดวัคซีนมาแล้วเกินสามเดือนดังนั้นโอกาสที่เกิดจากไอตัววัคซีนตัวเนี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็ไปเจอว่าเป็นจากตัวโควิด ซึ่ง ถ้ายังไม่แน่ใจผมก็ไปค้นเคสที่มีการเป็นโรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ หลังการติดโควิดครับปรากฏว่าเจอเยอะแยะเลย เจอเยอะแยะเลยด้วยว่าคนเป็นโควิดแล้วหลังจากนั้นตามมาด้วยการเกิดโรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ขึ้นมา แถมเยอะกว่าคนที่เป็นหลังจากการฉีดวัคซีนโควิด mRNA ซะอีก นะครับแปลว่าอะไร แปลว่าตอนนี้เนี่ย ถามว่าคนที่ส่วนใหญ่เป็นโรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยเกิดจากอะไรต้องบอกว่าเกิดจากไม่ทราบสาเหตุแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโควิดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวัคซีนด้วยเพราะมันมีมาตั้งแต่ก่อนการระบาดโควิดบนโลกนี้แล้วมีเป็นมีคนพบมาเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วครับไอ้โรคนี้นะฮะดังนั้น มันมีคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งที่เป็นแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนไม่เกี่ยวอะไรกับการติดเชื้อโควิดนะครับแต่หลังจากการมีโควิดเข้ามาบนโลกเราเนี่ยเราเจอว่าไอ้โรคนี้มันเยอะขึ้น โรคนี้มันเยอะขึ้นเพราะอะไร ถ้าตามไปดูรายละเอียดจริงๆเนี่ย หลายครั้งนะครับเกี่ยวข้องกับการติดโควิดนี่แหละไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนแต่มีส่วนน้อยมากที่มันเกิดตามหลังวัคซีนอย่างกรณีเคสที่คุณหมอมนูญได้นำเสนอไว้นะครับ นั้นจากการดูหลักฐานทั้งหมดที่ผมจะแปะให้ทุกคนไปอ่านด้วยตัวเองนะครับ เกิดจากโควิดได้มากกว่าการฉีดวัคซีนเข้าไปอีกนะครับไอ้โรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยนะ กรณีเคสที่สองของคุณหมอมนูญที่บอกว่า เป็นจากการติดเชื้อโควิดแล้วเกิดโรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ย คนไข้คนนี้เขาไม่รอดนะครับเสียชีวิตก็คือเกิดอาการปอดอักเสบรุนแรงนะครับหมอท่านก็ได้รับได้ให้การรักษาที่แบบเต็มขั้นเลยคือให้สเตียรอยด์ขนาดสูงให้ยากดภูมิตัวหนึ่งชื่อว่าไซโคฟอสฟาไมด์นะครับแล้วก็ยากดภูมิอีกตัวหนึ่งชื่อทาโคไลมัสร่วมกับการทำ plasma exchange ก็คือเป็นการพยายามเอาแอนติบอดีในน้ำเลือดเนี่ยเอาไปทิ้งนะครับเพื่อที่จะลดปริมาณการอักเสบแต่ว่าสุดท้ายคนไข้ก็ไม่รอดนะครับเสียชีวิตนะฮะ นั่นแหละ ถ้าเราเล่ามาถึงตรงนี้ผมจะบอกทุกคนเลยครับว่ายังไม่มีอะไรที่น่ากังวลถ้าทุกท่านฉีดวัคซีนโควิด mRNA มาเกินสามเดือนไปแล้วแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ต้องกังวล และมีอีกอย่างหนึ่ง คือเกือบทุกเคสที่ผมไปหามานะครับถ้า มันจะเป็นโรคนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณฉีดไปสองเข็มอะมันเกิดแล้วแหละ ถ้าคุณฉีดมาเข็มที่สามเข็มที่สี่แล้วมันยังไม่เกิดนะมันก็ไม่เกิดแล้วครับ เพราะผมยังไม่เคยเจอเคสไหนในบรรดาที่ผมไปหาทั้งหมดเนี่ย ที่มันเกินเข็มที่สองไปแล้วถึงเพิ่งเกิด ดังนั้นแปลว่าอะไร ถ้าฉีดวัคซีนโควิด mRNA มาแล้วสามครั้งสี่ครั้งแล้วมันไม่เกิดมันก็ไม่เกิดแล้วครับ ถ้าฉีดมาแล้วเกินสามเดือนมันไม่เกิดมันก็ไม่เกิดแล้วครับ นั้นเราจะสบายใจตรงนี้ได้นะครับ ดังนั้นคนที่แชร์ข้อมูลตรงนี้ออกไป ท่านต้องแชร์ตรงนี้ด้วย แล้วต้องแชร์ที่คุณหมอมนูญเขียนชัดเจนข้างล่างว่าการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยฉีดไปเป็นพันล้านโดสเกิดโรคนี้ในหลักสิบเท่านั้นเอง ดังนั้น วัคซีนโควิดยังถือว่ามีประโยชน์มากอยู่นะครับ อ่ะหลังจากนี้ ถ้าใครอยากจะฟังข้อมูลลึกๆของ Anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ก็อยู่ฟังต่อนะครับ เพราะว่ามันจะยากแล้วและอาจจะลึกเกินไปสำหรับคนที่ไม่ได้ให้ความสนใจทางด้านนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนสนใจก็ฟังต่อสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจพอแค่นี้ก็ได้ครับ เพราะว่าสิ่งที่เอามาวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยผมหวังว่าทุกท่านจะได้กลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ต้องกลัวอะไรเกี่ยวข้องกับตัวการฉีดวัคซีนโควิด mRNA นะฮะ อ่ะลงลึกแล้วนะ โรคในกลุ่ม dermatomyositis เนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะครับ เยอะแบบเรียกได้ว่าแบบนับนับไม่ไม่ค่อยถูกเลยนะ คือมันมหาศาลจริงๆ คือ anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ เป็นหนึ่งในนั้น แต่โรคกลุ่มอื่นๆ เช่น โรคกลุ่ม anti synthetase syndrome นะ ซึ่งมันจะมีแอนติบอดีต่อ ที อาร์ เอ็น เอ แต่ละแบบ เช่น anti โอ เจ anti โจ วัน anti เอช เอ anti วาย อาร์ เอส anti มีมหาศาล anti แซด โอ anti เค เอส อย่างเงี้ย anti พี แอล เจ็ด anti พี แอล สิบสอง คือมหาศาลมากมายเลยนะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่ม anti synthetase นะครับ ซึ่งมันจะมีอาการคล้ายๆปอดอักเสบได้ แล้วก็มีมือผื่นที่มือนะครับ คล้ายๆกับ พวกช่างเครื่องนะ เราจะเรียกว่าพวกนี้ว่า mechanic hands ช่างเครื่องเนี่ยเขาอาจจะมีการใช้ไขควงนะครับ จับค้อนไขโน่นไขนี่จนกระทั่งมือด้านข้างๆ ตรงนิ้วของเขาเนี่ย จะด้าน จะเป็นรอยด้านๆ แล้วบางคนมือหนาๆขึ้นมา อันนี้ mechanic hand ก็จะเจอในโรคกลุ่ม dermatomyositis ที่เป็น anti synthetase ได้นะครับอ่ากลุ่มใหญ่ๆเลยนะ anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ anti synthetase ซึ่งมันมีแบบมากมาย anti synthetase ก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าไป พี แอล สิบสอง พี แอล เจ็ด anti วาย อาร์ เอส anti โจ หนึ่ง anti เอช เอ anti วาย อาร์ เอส anti อะไรอะ โอ เจ อี เจ มหาศาลนะครับ แล้วก็ กลุ่มที่นอกเหนือจากนี้ก็มีกลุ่ม anti เอส อาร์ พี อ่า anti เอ็ม ไอ สอง anti เอ็น เอ็กซ์ พี สอง นะฮะ คือเยอะมากนะครับ ในเนี่ยคือกลุ่มแบบใหญ่เริ่มเทิมนะครับ และ anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ย มันเจอไม่เยอะในกลุ่มทั้งหมด นะฮะเจอเจออยู่ประมาณ เดี๋ยวผมจำตัวเลขไม่ได้ น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นโรคกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ เอ็ม ดี เอ ไฟว์ คืออะไร นะครับ เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยมันย่อมาจาก มาเอ่อย่อมาจากตัวเนี้ย Melanoma Differentiation Associated Protein Melanoma Associate เอ่อ Melanoma Differentiation Associated Protein ไฟว์ ผมก็ไม่ค่อยได้เรียกชื่อเต็มมันเหมือนกันนะครับ โดย เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ย มันเป็นโปรตีนตัวหนึ่งที่อยู่ในไซโตพลาซึมของเซลล์นะครับ แล้วมันมีหน้าที่ คอยตรวจจับ อาร์ เอ็น เอ ประหลาด ที่เข้ามาในร่างกาย นะครับ สมมุติว่ามี อาร์ เอ็น เอ จากไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามา มันก็ตรวจจับเฮ้ยเจอตัวประหลาดแล้ว มันต้องไปทำลาย แล้วในคนที่ฉีดวัคซีน mRNA เข้าไป เนื่องจากมันเป็น mRNA ตัวแปลกประหลาด เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยก็จะไปตรวจจับเจอนะครับ ตรวจจับแล้วมันยังไงต่อนะ ตรวจจับเจอแล้วเนี่ย เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยมันจะส่งสัญญาณไปให้เกิดการสร้าง อินเตอร์เฟียรอนนะครับ อินเตอร์เฟียรอนของเราเนี่ย ถ้าใครอยากลงลึกจริงๆ มันก็มีอยู่สาม subtype อินเตอร์เฟียรอน หนึ่ง สอง และสามนะครับหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอินเตอร์เฟอรอนอัลฟากับเบต้านะครับ แต่ก็มีตัวอื่นนะครับ เช่นเอปซิลอนนะครับโอเมก้าแคปปาพวกนี้คือ หนึ่ง ทั้งหมดเลยนะครับ อินเตอร์เฟอรอนสองคืออินเตอร์เฟอรอนแกมมาอินเตอร์เฟอรอนสามคืออินเตอร์เฟอรอนแลมดานะครับ ไอตัว เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยจะมีการกระตุ้นสารอินเตอร์เฟอรอนหนึ่งและสาม อินเตอร์เฟอรอนเนี่ยมันมีประโยชน์ในการทำลายไวรัส นะครับ มันเป็นสารกลุ่มที่เรียกว่าไซโตไคน์แล้วจะไปบอก ให้เซลล์ต่างๆของเรา เฮ้ย มันมีของแปลกปลอมเข้ามาในเซลล์แล้วนะ มันเป็นไวรัสนะ เราต้องรีบมาทำลายกันนะครับ ไอ้พวกอินเตอร์เฟอรอนที่มันสร้างมาเนี่ยแหละ มันก็จะไปเรียกพวกมันมานะครับ เช่น เอ็น เค cell เช่น cytotoxic T cell ต่างๆ เพื่อมาทำลายไอ้ของแปลกประหลาดพวกนี้นะครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คือ อินเตอร์เฟียรอนเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่า ถ้า ในภาวะปกติ เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยมันจะหยุดการทำงานของมันได้ มันจะมีกลไกการทำงานของมันแหละที่แบบเฮ้ยแค่นี้พอละไม่ต้องไม่ต้องไปสร้างอินเตอร์เฟอรอนเพิ่มละแล้วหยุดแค่นี้ นะครับ แต่ในคนที่มีแอนติบอดี ต่อ เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยมันอาจจะไม่หยุด มันอาจจะทำให้ เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ทำงานตลอดต่อเนื่องแล้วไม่โดนทำลาย นะครับ โดยปกติ เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยมันอยู่ของมันมันจะมีตัวมันทำลายมันทิ้งถ้ามันทำทำงานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ามีแอนติบอดีเกาะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะเข้ามาเอ้ยทำลายไม่ได้มันติดแอนติบอดีโดนไม่ทำลาย ไม่ทำลายก็เกิดการสร้างอินเตอร์เฟอรอนมหาศาล ไปเรื่อยๆ แล้วตรงนี้แหละครับ จะเกี่ยวข้องกับการที่ทำไมคนไข้คนที่สองคุณหมอมนูญเสียชีวิต และเราอาจจะมีวิธีในการช่วยเหลือครับ อาจจะมีวิธีในการช่วยเหลือ เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไว้ว่ายังไงนะครับ อ่า ทีนี้พอมีการสร้างอินเตอร์เฟอรอนร่างกายก็จะเกิดปัญหาต่างๆ ขึ้นมามากมายคำถามบางคนก็คงจะสงสัย เฮ้ย แล้ว anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ย ทำไมมันต้องมี ผื่นที่ผิวหนัง และทำไมมันต้องมีปัญหาที่ปอด มันไม่มีปัญหาที่อื่น เออทำไมอ่ะ บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้ครับ Anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ถ้าเราลองคิดตามผมนะ มันคือโปรตีนตัวหนึ่งซึ่งเอาไว้ตรวจจับ อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสที่เข้ามาในร่างกาย อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสเข้ามาทางไหนครับ ทางเดินหายใจใช่ไหม ผิวหนัง มันเป็นด่านป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเข้ามาสู่ร่างกายเรา ดังนั้นเนี่ยบริเวณผิวหนังและปอด รวมทั้งทางเดินหายใจของเราทางเดินอาหาร จะมีส่วนที่ตอบสนองต่ออินเตอร์เฟอรอนได้ดีมาก เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อไวรัสเข้ามาในร่างกาย ดังนั้นแล้วก็ถ้ามันมีความผิดปกตินะครับ มีความผิดปกติของเนี่ย Anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ทำให้เกิดการสร้างอินเตอร์เฟอรอน ไม่ยอมเลิกสร้างสักที อวัยวะเหล่านี้แหละครับ ผิวหนังทางเดินอาหารปอดของเราเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันจะมียีนที่ตอบสนองต่ออินเตอร์เฟอรอนมากเป็นพิเศษ ก็เลยเกิดอาการมากกว่าเขาเพื่อนครับ นี่แหละคือเหตุผลนะฮะ แล้วพอมันเกิดแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็เกิดปัญหาต่างๆตามมามากมาย ไม่ใช่แค่การอักเสบอย่างเดียวนะ แต่มันยังทำให้เกิดพังผืดขึ้นมาในปอด ปอดของเราเนี่ยจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อมันยังไม่เกิดพังผืดขึ้นมา ถ้ามันเกิดเป็นพังผืดขึ้นมา มันก็คล้ายๆกับมันเป็นแผลเป็น แผลเป็นถ้ามันเต็มทั้งปอดเลยเนี่ย ก็ทำให้ปอดทำหน้าที่ไม่ได้ คุณไปทำยังไงแผลเป็นมันก็ไม่หาย พังผืดในปอดมันก็ไม่หาย เราต้องแก้ตั้งแต่ก่อนมันจะเกิดพังผืดขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นวิธีในการรักษาที่เป็นหลัก โชคร้ายอย่างหนึ่งคือ anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ย มันมักจะเป็นโรคที่มีอาการรุนแรงมากๆนะครับ ทำให้ปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตเหมือนในกรณีเคสที่สองที่คุณหมอมนูญได้ลงไว้นะฮะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราเจอคนไข้คนไหนเป็น anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ คนนี้ต้องรีบรักษานะฮะ แล้วจริงๆมันมีคนที่ผมปลูกถ่ายปอดเพราะว่าโรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ด้วย เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยตายแน่นอนนะครับ บางคนอาจจะถาม อ้าว แล้วปลูกถ่ายปอดไปแล้วคนไข้เป็นไงบ้าง เพราะ anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ไม่หายไปไหน ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราใส่ปอดใหม่เข้าไปและเราให้ยากดภูมิต้านทานไว้ไงครับ โรคมันก็เลยไม่กำเริบ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เราสามารถทำได้นะฮะ อ่ะ ทีนี้บางคนก็คงอยากอยากรู้แล้ว เฮ้ย คุณหมอมนูญเขาก็ให้ยาต้าน เอ่อ ยากดภูมิต้านทานสำหรับกรณีที่สองไปแล้วนี่ ทำไม มันถึงตายอีกล่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะครับ ตรงนี้น่าสนใจแล้วก็น่า น่าสนุกสำหรับคนที่อยากรู้ข้อมูลลึกๆของมันมากแล้วล่ะครับ เรามาลองดูขั้นตอนการรักษาที่คุณหมอมนูญให้ไว้นะครับ คุณต้องลองดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นในร่างกาย แอนติบอดีผิดปกติมาจับ เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ให้มันทำงานมากขึ้น สร้างอินเตอร์เฟอรอนมากมาก แล้วก็ไปบอกให้เซลล์อักเสบมาทำเกิดการอักเสบทั่วร่างกาย นี่คือกลไกการเกิดโรคนี้ทั้งหมด ถูกไหม สิ่งที่คุณหมอมนูญทำนะครับ ผมต้องขอ ดูเพื่อความแน่ใจว่าได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ให้ยาสเตียรอยด์ขนาดสูง สเตียรอยด์เนี่ยมันจะไปกดการทำงานของพวกนี้ทั้งหมดนะฮะ แต่ว่า ร่างกายเรามันฉลาดครับ มันกดทางหนึ่งมันก็ปูดอีกทางหนึ่งได้ ก็เลยมีการกดอันที่สองคือใช้ cyclophosphamide cyclophosphamide เนี่ยเป็นสารที่ไป ยุ่งวุ่นวายกับ ดี เอ็น เอ กับ mRNA ของเราให้ทำงานไม่ได้ เซลล์นั้นก็จะตายไป เซลล์ที่ต้องมีการแบ่งตัวเยอะๆในที่นี้ก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันครับ ถ้าเซลล์ภูมิคุ้มกันแบ่งตัว มันเจอ cyclophosphamide อยู่ มันก็แบ่งไม่ได้ มันก็ตายไป นะครับ อันที่สามที่ทำก็คือมีการให้ tacrolimus tacrolimus เนี่ยมันเป็นยากดภูมิตัวหนึ่งที่ผมใช้บ่อยในเรื่องการปลูกถ่ายปอดนะครับ โดยมันจะไปยับยั้งตัวเรียกว่า ไอ แอล สอง แล้วกัน ไอ แอล สอง เนี่ยจะเป็นอาหารของ T cell ถ้าเราไม่มี T cell มันจะไม่ทำงาน T cell ก็คือเป็นเซลล์ที่เอาไป จับกับ สิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เราไม่ต้องการ คือมันจะไปมันจะไปดูว่ามันมีเซลล์ที่มีของแปลกปลอมอยู่ในเซลล์ไหม ถ้ามีปุ๊บ T cell มันจะจัดการทิ้งทำลายทิ้งนะครับ แต่ T cell ก็มีหน้าที่อื่นๆอีกมากมายนะ เราจะข้ามไปก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่า ตอนนี้คุณหมอมนูญให้ยาสเตียรอยด์ไปกดแบบปูพรมนะครับ ให้ยา cyclophosphamide ไปกดยาไปกดพวกเซลล์ภูมิคุ้มกัน แล้วก็ ไปกดตัว T cell ด้วยยา tacrolimus และยังมีการทำ plasma exchange คือการดึงเอาแอนติบอดีที่อยู่ในน้ำเลือดออกไป ถามว่าทั้งหมดเนี่ยมันดูดีใช่ไหมฮะ แต่ปัญหามันอยู่ตรงไหนทำไมคนที่ถึงตาย ทำไมคนที่ถึงตาย เรามาดูกันเป็นประเด็นครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไม่มียาตัวไหนเลยนะ ที่ยับยั้งการสร้างแอนติบอดี คุณเอาออกไปจากเลือดได้นะ แต่ถ้าร่างกายยังสร้างใหม่อยู่เรื่อยๆ มันก็กลับมาทำให้เกิดอันตรายได้เรื่อยๆ ถูกไหมครับ เรามีวิธีในการจัดการกับมันไหม มีนะครับ มีเซลล์อะไรสร้างแอนติบอดี พลาสมาเซลล์ พลาสมาเซลล์มาจาก B เซลล์นะครับ ในบางคนถ้าไอ้โรคเนี้ยมันเริ่มเป็นใหม่ๆเนี่ย คุณให้ยาพวกนี้มันมักจะหาย แต่ถ้ามันเริ่มไปนานแล้ว อย่างกรณีเนี้ยคือเห็นบอกว่าป่วยมา สองเดือนแล้วอะซึ่งมันเริ่มนานมันเริ่มไป ถ้ามันป่วยมานานขนาดนี้บางทีนะครับ B ไอตัว B เซลล์ของเรา มันแปลงร่างกลายเป็นพลาสมาเซลล์แล้วก็สร้างแอนติบอดีผิดปกติ และไอ้พลาสมาเซลล์เนี่ยมันไม่ตายด้วยครับ คุณให้ยาพวกนี้พลาสมาเซลล์ยังอยู่กับที่ครับ นั้นอาจจะต้องให้ยาที่ไปจัดการกับพลาสมาเซลล์โดยตรงเลย นะฮะ อ่า เช่น carfilzomib นะฮะ จัดการกับพลาสมาเซลล์โดยตรง daratumumab จัดการกับพลาสมาเซลล์โดยตรง ถ้าไม่จัดการมันโดยตรงมันก็สร้างแอนติบอดีต่อไปเรื่อยๆ ก็เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่นี่คือหนึ่งในนั้นนะ คุณเอาจากเลือดแต่ว่ามันยังสร้างอยู่ ก็เกิดปัญหาได้ แล้วบางคนก็บอกว่า อ้าว ก็สเตียรอยด์ สเตียรอยด์หยุดยั้งการทำงานของเซลล์พวกนี้ บางตัวตายแต่บางตัวไม่ตายครับ นะ โดยเฉพาะเซลล์ที่มันกำลังทำหน้าที่ ผลิตพวกนี้เยอะๆมันไม่ตายครับ มันดื้อมันไม่ตาย อะไรตัวหนึ่งอะ cyclophosphamide อะ cyclophosphamide ทำงานเฉพาะตอนมันแบ่งตัวครับ พวกนี้ มันไม่แบ่งตัวครับ นะมันไม่แบ่งตัวมันอยู่ของมันอย่างนั้นแล้ว นะพลาสมาเซลล์ถ้าถ้ามันกลายเป็นพลาสมาเซลล์พลาสมาเซลล์ไม่แบ่งตัวแล้วมันอยู่ของมันอย่างนั้นนะปล่อยแอนติบอดีไปเรื่อยๆแล้วครับ ดังนั้นตัวเนี้ยจะแก้ไขได้แค่ตัวที่มันกำลังกลายเป็นพลาสมาเซลล์หรือกำลังแบ่งตัวก่อนจะกลายเป็นพลาสมาเซลล์เท่านั้นดังนั้นอันเนี้ย ถ้าเกิดกรณีของผู้ป่วยท่านที่สองอาการมันเป็นรุนแรงไปแล้วมันข้ามขั้นการแบ่งตัวมาเรียบร้อยและยาพวกนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ประโยชน์ขนาดนั้นนะครับ tacrolimus โอเคไปหยุดยั้งการทำงานของ T cell ก็ได้แค่นั้น นะ และอะไรที่ยังไม่โดนหยุดยั้งเมื่อกี้เมื่อกี้แอนติบอดียังไม่โดนหยุดยั้งนะมันยังสร้างมาได้เรื่อยๆและอะไรอีกครับ อินเตอร์เฟียรอนไงครับ อินเตอร์เฟียรอนถูกไหมเพราะเราบอกว่า เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยทำให้เกิดการสร้างอินเตอร์เฟียรอนเยอะๆและอินเตอร์เฟียรอนเราหยุดมันได้ไงอะ ยังไม่ได้หยุดเลยยาพวกนี้ไม่มีตัวไหนหยุดอินเตอร์เฟียรอนสักตัวเดียวเลยนะครับเท่าที่ผมพยายามไปหามาก็ไม่เจอว่ามีตัวไหนที่เขาหยุดอินเตอร์เฟียรอนเลยนะครับ แล้วมียาหยุดอินเตอร์เฟียรอนไหม มีครับ มี แล้วเราก็ใช้ในโรค anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ ที่มันดื้อยาเสียด้วยนะครับ ยาตัวหนึ่งซึ่งผมว่าหมอโรคปอดหลายคนจะรู้จักเพราะว่าต้องรักษาโรคโควิดก็คือยาชื่อว่า baricitinib ตัวนี้เป็นยาที่หยุดยั้งอินเตอร์เฟอรอนได้ แต่ตัวอื่นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็มีนะครับเช่น โทฟาซิทินิบที่เอาไว้ใช้ในการรักษาโรครูมาตอยด์แล้วก็โรคอื่นๆอีกเยอะแยะนะครับ มี ruxolitinib กับ upadacitinib นะ ลงท้ายด้วย nib nib ทั้งหลายตัวเนี่ยมันเป็นยาที่เอาไปต่อต้านตัว ตัวอินเตอร์เฟอรอนได้นะครับเนี่ยมีหลายตัว ruxolitinib upadacitinib tofacitinib baricitinib เมืองไทยเนี่ยน่าจะมี baricitinib กับ tofacitinib แน่ๆไอยาสองตัวนี้แหละเป็นยาที่หยุดยั้ง อินเตอร์เฟอรอน เวลาคุณรักษาโรคที่มันมีกลไกลำบากยากเย็นนะตั้งแต่แรกจนจบเนี่ยการไปตัดวงจรมันแค่ที่เดียวมันไม่ทำให้ที่เหลือมันหายไปไหนนะ ถ้าตอนเริ่มอักเสบใหม่ๆคุณไปตัดวงจรมันสักที่หนึ่งโอเคมักจะหายไม่เป็นอะไรอาจจะให้สเตียรอยด์หรือให้ยาไมโครเฟโนเลตเหมือนกับกรณีเคสแรกเนี่ยพวกนี้มักจะหายแต่ถ้าคุณปล่อยให้มันเป็นยาวๆไปแล้วเกิดการเกิดอักเสบปอดรุนแรงมากๆแล้วเนี่ย ระบบภูมิต้านทานของเรามันจะไปไป ทำให้มีการใช้วงจรอื่นเข้ามามากมายแล้วก็การอักเสบเนี่ยมันไม่สามารถตัดได้ด้วยวงจรเดียวมันต้องตัดทีเดียวหลายๆวงจรพร้อมกัน อินเตอร์เฟอรอนเนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่าควรตัดมากที่สุดในกรณีนี้เพราะว่า เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดอินเตอร์เฟอรอนเยอะมาก เยอะมากนะครับดังนั้นการตัดตรงนี้จะช่วย สำหรับในภาวะการติดเชื้อโควิดธรรมดาทั่วไปนะหรือการติดไวรัสอะไรก็แล้วแต่ เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยมันจะต้องมีการสร้างอินเตอร์เฟอรอนเพื่อมาทำลาย เชื้อโควิด นะฮะ อันนี้คือปกตินะแต่ในคนที่เป็นโควิดรุนแรงล่ะคนที่เป็นโควิดรุนแรงเนี่ยอินเตอร์เฟอรอนมันสร้างแบบมหาศาลมากเลย เราก็ต้องให้ยากลุ่มนี้ไปบล็อกไม่ให้มันสร้างมากจนเกินไปไม่งั้นคนที่เป็นโควิดเนี่ยมันเสียชีวิตได้ นะครับมันเสียชีวิตได้ส่วนหนึ่งที่คนที่เป็นโรคโควิดแล้วเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นเพราะว่าระบบภูมิต้านทานไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้มันเลยทำงานไปเรื่อยๆเกิดการอักเสบมากขึ้นเรื่อยๆการอักเสบมากขึ้นเรื่อยๆก็ทำลายอวัยวะไปมากขึ้นเรื่อยๆคนไข้ก็เลยไม่รอดนะครับนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนที่เป็นโรคโควิดเขาเสียชีวิตได้ดังนั้นเดี๋ยวนี้เวลาหมอรักษาโควิดก็จะรู้ว่าโอเคเริ่มเกิดอาการอักเสบรุนแรงขึ้นมาในร่างกายแล้วนะเราจะต้องให้ยากลุ่มพวกนี้เพื่อที่จะยับยั้งไม่ให้มัน เกิดการ อักเสบรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตนะครับ โอเคดังนั้นวันนี้ผมเล่ามาขนาดนี้ก็หวังว่าคนที่สนใจในเรื่องลึกๆของโรค Anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ เนี่ยจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณหมอกับนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ซะมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนทั่วไปฟังมาถึงตรงนี้ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณได้ความรู้ที่ระดับแพทย์เขาเรียนกันแล้วเผลอๆบางอย่างเนี่ยแพทย์จะไม่รู้ด้วยซ้ำไปสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย เอามาจากประสบการณ์ที่ได้รักษาคนไข้กลุ่มนี้โดยตรงนะครับแล้วก็รักษาเคสที่มันยากๆแบบนี้ แน่นอนว่าไม่ได้รอดทุกเคสแต่ถ้ามาถึงเร็วเนี่ยมักจะรอดนะครับโอเคก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสุดท้ายก็ไม่จำเป็นต้องตื่นตกใจกับโรค Anti เอ็ม ดี เอ ไฟว์ แต่อย่างใดนะครับมันไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่หรอกครับเกิดได้ยากมากๆส่วนถ้าเป็นกรณีที่เกิดตามหลังการฉีดวัคซีนจะต้องเกิดภายในสามเดือนหลังจากฉีดวัคซีนนะครับแล้วถ้าเกิดฉีดไปเกินสองเข็มไม่เกิดมันก็ไม่เกิดแล้วครับไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นถ้าจะฉีดเพิ่มตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาสามารถฉีดได้นะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ